แม่ก็ดูเราอยู่เราก็เปิดเราก็ดึงออกมา ทำอะไรอ่ะอ้วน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  เราก็ ตกใจตอนแรกตกใจนึกว่าผี นึกว่าผี นึกว่าผีแล้วก็บอกอ๋อเอาอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วก็เลยยกให้ดูว่าลูกพับ ลูกพับที่แกะไว้เออแล้วก็เดินขึ้น จบแล้ว
เขาเล่าอะไรยังไม่ฟังเลย
แม่แกล้งคือไอ้กล้องวงจรปิดเนี่ยมันพูดได้ สามารถพูดที่โทรศัพท์แล้วมันมาซิงค์ได้ เราก็ลืมว่ามันมันมันสามารถพูดได้แล้วแม่ก็ดูเราอยู่อะไรเงี้ยเราก็เปิดเราก็ดึงออกมา ทำอะไรอ่ะอ้วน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  เราเออ ตกใจตอนแรกตกใจนึกว่าผี นึกว่าผีเราก็บอกอ๋อเอาอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วก็เลยยกให้ดูว่าลูกพับ ลูกพับที่แกะไว้เออแล้วก็เดินขึ้น จบแล้ว
ตอนนี้หล่อแล้วนะห้ามอ้วนอีกนะ ตอนนี้หล่อแล้วนะห้ามอ้วนอีกนะ ตอนนี้หล่อแล้วนะห้ามอ้วนอีกนะ